สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดี ลูกค้าร้านต้นกระแพงดีไซน์สวัสดีลูกค้าร้าน พิณทองต้นทับถนนเด้อครับที่สั่งพิณมื้อนี้ผมจะอัปเดตรีวิวงานนะครับ หลังจาก ตากเขาแล้วให้แล้วหน้านะครับพี่น้อง สร้างก็เจ็บหลังไปนวดมาก็เพิ่งหายนะครับพี่น้องนั่ง ทำงานหลาย มันไหนเส้นมันลง นะครับถ้าบ้านทางบ้านเฮาเอิ้นเอ็นเขาเกี่ยงกับยกไม้ ยกแป้นยกหยังแน่นะครับ อ่ะอันนี้ก็ แก้งานแก้หัวพิณแล้วหลังจากนี้ก็ นะครับรีวิวอัปเดตงานนะครับที่สั่งไว้นะครับเป็นพิณโป่ง3ดวงเด้อพี่น้องแล้วก็ไฟฟ้า นะครับ สั่ง เป็นไม้ลักนะครับดวงขวาเป็นไฟฟ้ามีเจ้าของแล้ว โป่ง3ดวงนี่ก็มีเจ้าของแล้วนะครับแล้วก็อีกขึ้นตัวสำเร็จแล้วก็คือเป็น ไม้ประดู่นะครับตัวนี้ก็พึ่งแดดพึ่งลมไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือกำลัง วาดแบบ เข้าปรับเข้าโครง ล่างของตัวบอดี้พินนะครับก็อัปเดตให้ เป็นสั่งเด้อครับ นะครับ ช่วงที่เฮ็ดงานใดก็เฮ็ดพวกไอ้ แก้หัวนะครับ แล้วก็เฮ็ดพวกไม้มุนไม้ยังไว้นะครับพี่น้อง นะครับสำหรับพิณ งานแฮนด์เมดงานพื้นบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะครับครูบาอาจารย์ที่เป็นเมตตาสั่ง พิณจากค่ายน้อยๆนะครับเฮ็ดชิ้นต่อชิ้นไปสิล่ะพี่น้อง นะครับ งานสร้างพื้นบ้านเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม ตอนนี้ก็เฮ็ดกับข้าวกินไปนำนะครับฟืนช่วงนี้ไม้แห้งไม้ยังมันหลายนะครับแล้วก็ไม้เหลือจากเฮ็ด พิณแหน่เฮ็ดหยังแหน่นะครับก็เอามาเฮ็ดแนวกินไว้นำนะครับ ก็เฮ็ดพิณไปนำวิถีสร้างพื้นบ้านสร้างอินดี้บ้านนอกบ้านเฮาเด้อครับเด้อ จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องทองต้นทับถนนเด้อครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้อง